โอ้ยพอแล้วครับอันนี้เป็นหมูเลย
แดงสัตว์เลย
เห็ดผึ้งแดงครับ
โอ้ย
แดงขาลายครับ
โอ้ยงามเอง
โอ้หลายไปเลยครับ เนาะ
ของหลังเขาก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ
เป็นแดงๆไปเลยครับเรื่องคุณครับ โอ้ เสียงรถพี่น้องมาแล้ว โอ้ยพอแล้วครับ
เห็ดระโงกเหลืองหมูแหลกของเราเนาะ
งกเหลืองหมูแรกของครับ
จะดอกอะไรหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโลหนึ่งพอ้ดี
โอ ยพอดี
อ้าวสวยงามสวยงามมัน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 จ้า พออยู่นี่หาใครงามเลยจ้ะ โอ้ แต่ว่าห้องพี่น้องเขาเคลียร์เอาแบบแตกแตนเลย
แม่เรียบร้อยเนาะ
นี่จ้ะ
สวัสดีคร
สัวัสดีจ้า
บ ครับสาววันนี้ก็มาพอกันกับบ้านกับสาวน้องคือเก่าครับ
นี่พอกันสองวันที่ยี่สิบสามเนาะ
แม่นครับ
ยี่สิบสามพฤษภาคมสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดเด้อจ้ะ วันนี้บ้านสนองกับพาพี่น้องเขาเราปลาเนาะ
แม่นครับ
วันนี้เขาก็มาที่ปลาลางของมันสังหอมเนาะตำบลไหนคาอำเภอบุญทลิกจังหวัดอุบลราชธานีจ้ะ
แม่น
วันนี้เขาก็เดินทางสองคนเนาะ
ครับ
ว่าอายใหญ่เขาก็จะเดินทางกลับบ้านเนาะไปส่งของให้พี่น้องเขานำเนาะจ้ะ
แม่นครับ
ไปเยี่ยมบ้านไปพักผ่อนจะข่าวเนาะ จังไดอายเขาก็อาจจะกลับมาอีกอยู่เนาะ
แม่นครับ
ส่วนมนต์เสน่ห์เพิ่นก็ไปอีกส่วนท่านหนึ่งอาจจะขึ้นภูไปจังเนาะ
ครับ
แต่ว่าเราสองคนก็มาเลาะปลาลางเบิ่งจ้ะ
ครับลองเลาะเล่นปลาล่างบ้างครับ
แม่นจ้ะ
นี่เพื่อหมานเนาะ
แม่นก็ไปไปตามเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้เฮาสิหมานมาเนาะ
แม่นครับ
ไปจ้า
ไปกันเลยครับ
เดี๋ยวเขาคลิปแล้วเนาะ
เป็น ดอกแรกครับ โอ้ยดอกไง
อยู่
มันนี่ฝนมาตกหน่อยเนาะ
แต่ว่าอยู่แถว บ้านพักบ้านลานสนองตกแบบแห้งได้จ้ะมื้อเช้านี่ แต่ว่าอยู่นี่ว่าตกเนาะ
แม่นครับ
มาเต็มตาเต็มตา
โอ้ยพอแล้วครับ
เห็ดระโงกเหลืองหมูแหลกของเราเนาะ
งกเหลืองหมูแรกของครับ
จะดอกอะไรหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองโลหนึ่งพอดี
โอ้ยพอดี
อ้าวสวยงามสวยงามมัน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 จ้า
หมกเหลืองหมูแรกของเราครับ งามเลย
ดอกตะมุตะมีเองเนาะ
แม่นครับ
พี่น้องเขาก็สร้างละโง่หลายน้องบาลานสนมคันมีให้เด้อจ้ะ ต้องทาขึ้นผู้บกคุณมาบาลาน
รอเบิ่งก่อนครับ
อืม คุณลามาฝนมีไทยพวกเขาเลย มันกล่องโฟกัสนี่เด้ เมื่อของมันเมื่อบ้านมันจะเฮ็ดสิดีเนาะอายกับเอื้อยเมื่อเดียวเนาะ
อืม
อยู่สองคนเฮาบ้าน
เดี๋ยวอาจจะมาดอกแต่ว่ามีเห็ดทางบ้าน
คัน คันเฮ็ดทางบ้านอายบ่ออกสิมาอยู่ดอก ใครเพิ่นเอามาทางพี่เนาะ
อืม
เอามาทางข้างกัน
หมู่เดียวกัน
ละโงกเหลือง
โงกเหลืองนี่จะห่มได้บ่สมบูรณ์เลยเพิ่นเกิดดอกบ่ยังแห้งเด้อ อยู่นึงครับ ย้ายมาเลยเนาะ
แม่นจ้ะ งูเพิ่นลงไปลุมหมดเนาะ
แดงขาลายเนาะ
แม่นจ้ะ เกิดใหม่เนาะ
อืม
พอพี่น้องว่าหันได้เฮ็ดขนาด
เห็นเลยงพี่น้องเขาไปไต่เอาเด้อครับ
อัน อ่ะ
ว้าว
มันแม่นขาลายบ่บ่ล่ะ
มันเพิ่ง เพิ่งเลี้ยงข้ามบ่บัน
คืออยู่
เพิ่งเลี้ยงข้ามมาจากกันเนาะ
เนาะ คือคือแดงข้ามนะบ่ล่ะ
เลี้ยงข้ามนั่น
เพราะว่าเพิ่นที่แรกเขาต้องเห็นเป็นเส้นๆนะว่า
เลี้ยงข้าม
นั่นแดงข้ามไปดี
โอ้ย
กำลังเกิดเพิ่นบ่
เดี๋ยวครับพี่น้องออกมาครับ พูดเขาเห็นไหมบ่
ได้บ่ล่ะ
ได้ได้ได้เขามาป้อง แดงข้ามเด้อครับ มันแดงขาลาย
เป็นหยังบ่
เฮ็ดขาน้อย
ขน้อย มีดอกเดียวเนาะ นี่เป็นกระจรเนาะไปแกงใส่หมูนี่บ่ขมเด้อจ้ะนี่
เพิ่งกระจรเนาะ แกงร่วมกันครับ
แซ่บจ้ะ
อืม
อุ้ยขา เปิดแฟลชทำไมเด้อขึ้นให้ไง อุ้ยแข็งงามแฮะ ได้ว่าดอกโอ้ได้อยู่งามแฮะ เพิ่งเขานอนนี่แกงหวานแกงหอมแฮงเด้อจ้ะ
แม่นครับ
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอจ้าของ อุ้ยดอกนี่ นี่นะ
ดอกงามนี้เนาะ
เดี๋ยวแจ็คตาของเนี่ยนะเวลาเนาะ
แม่หายออกเป็นหมู่เอง เดี๋ยวไปไข่หนึ่ง
หอพี่น้องเอา ควักเอาแน่ อืม เรือไปอยู่นะวะเนาะสามไข่
เดี๋ยวไป
พี่น้องเขาบอกอยู่ข้างๆกันอยู่ด้วย ผู้นี้ว่าเอา
แม่นไปจัก
เดี๋ยวไปส่องกระตามันก่อน สองดอกสองดอก อืม แล้วถึงแดงข้างล่างทั้งหมดแล้วเนาะ
โอ้ยงามเลยครับ แดงขาลายครับโอ้ย งามครับ โอ
นี่มาพี่พี่พี่
้ยพอแล้วครับคุณ
พอแล้วจ้ะ
โอ
โอ้
้
ยห่มเก่าห่มเดิมมาเด้อจ้ะ
ย นี่ครับโอ้ยกำลังออกใหม่ครับ
พี่ กำลังออกใหม่จ้ะ
เพิ่งแดงขาลาย
โอ้
โอ้ย
ผมเบา
พุ่นย้ายขึ้นไปเทิงครับพุ่น
ตอนน้องเห็นอยู่ลุมอีกจุ่มบักใหญ่เลย
โอ้ยนะ
มามาพี่น้องสิมาก่อน
รอบนี้พ่อใหญ่ซอรอบก่อนเนาะ
แม่นแม่น
เก็บเก็บปันโอ้ยมาแล้วมาแล้ว
สาวอะไรสาวอะไร พี่น้องเพิ่นก็ออกไปเหมือนเนาะสงสัยเพิ่นนำแต่เห็ดละโงกเนาะ
นี่ครับ
นำแล้วเด้อถ้าน้องสิเก็บเอาดอกเห็ดผึ้งแดงขาลาย
เอา ถ้าลงยังไหวเด้อ
บ่
อวยกล่องน้ำมาท่าน
ฝ่าวดีล่ะ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
อืม เอาอยู่
เอา
เอาไว้ตรงนี้เนาะ
หมอบ่ได้ พี่อยู่ใต้ใบตองก็มี
เฮ้ย
อืม
โอ้ก็แม่นบะดอกใหญ่เนาะ
โอ้
แต่ว่าคันดอกใหญ่เขาก็จะบ่ทันพี่น้องคือว่าล่ะ
นี่เป็นโผล่ขึ้นมาพี่น้องก็เห็นกัน
เพิ่นไต่อยู่เบิดคืนเนาะ
นี่ครับ
อ๋อมานมานมาน เฮ็ดบ่ดินก็เกิดหลายๆเนี่ยแม่นดอกใหญ่ๆ
เกิดเก็บไว้เนาะ
เห็นบ่
เห็นอยู่
เดี๋ยวเขาจะปิดไว้เนาะ
เดี๋ยวจะเอาไปตองต่อ
เปิดให้พี่ให้น้องเบิ่งก่อนจ้ะ เพราะว่าคันเขาสิเก็บเลยเพิ่นก็หกลงมาแล้วเนาะ
นี่
พี่น้องก็สิเห็นบ่ชัดเนาะจ้ะ ดอกอ่อนๆแกงมันหวานเลยเนาะ
นี่พี่ ระวังเหยียบเด้อ
ก็จะเหยียบอยู่ไปจากระบาดอืม อ๋อ ข้าเขือหัวเลยหลุดซะ เราจะพูดอย่างนี้อ๋อ
อืม อืม งามเลย ดอกนี้ครับ
โอ้ขาขาดขาขาด งามเลยเนาะ
นี่ครับ โอ้
อืม
ยเป็นหมูเลยครับ ออกหน่อยก็ยังแซ่บใหม่เนาะ
เมียนจ้ะ
เสียงเขียดเสียงเขียดอูบด้วยครับ
ใช่พี่น้องห้องบุ่มบอมบุ่มบอมไม่ถึง
ตัดตัดเลย หยัง
โอ้ยเรื่องดอกเนาะ
กดดินครับ
ไม่ถึง แล้วหน่อยก็แบบลายหรือเปล่า
ออกทุกเขตแล้วครับอันเนาะ
แต่จุ่มเต็มที่เด้อค่ะ
นี่ อุณหภูมิเพิ่นผืนป่าเพิ่นกระซุ่มนี่เต็มที่แล้วครับ ถ้ามันฝนเพิ่นหยุดตกไปนี่เนาะ จังหน่อยแห้งสิออกคักครับ
ดอกใหญ่เนาะหมดนี่เนาะ
แม่
โอ้ย อันแม่อันนั้นคือกัดเก็บจะเบา เดียกบ่
เดียกเดียกเดียกในป่าเนี่ยเดียก
ใส่ยายังไงเป็นจังสิบ่มาจ่อมากัดเฮา
จักแล้วถ้ายากันยุงสิ
พุ่นเฮ็ดกะหลาย
พุ่น พุ่นพุ่นหันดอกนึงหันเห็นบ่
เห็นบ่
บ่ดินเออเก็บเก็บเก็บ
โอ้หัวก็ลุกไปหัวพี่กะหลายเด้อบัดเด้อ
อืมบ่ดิน
อยากพยายามผู้บ่เคยไปเนาะ
แม่
พี่น้องเฮาท่านใดขึ้นไปก็คอมเมนต์มาบอกซะหน่อยเด้อ ขึ้นฮอดผู้บกแห้ง เฮ็ดละโงกเกิดละ บ่ต้องเปิดหลายเนาะ
อืม ดอกหน่อยก็ยัง
ปิดแล้ว
ใส่
อ้าว
โอ้หัวหลุด
หาใหม่ก็ได้ดอกน้อยๆเพิ่นก็ยังได้บ่ล่ะ เอ้าก็หมื่นเด้
เฮ็ดดอกน้อยเป็นปกนั่นนะ
ข้าหากใหม่ ไหนบอกกู
โอ้นั่นโอ้ย
ของเครือเครือของ
เฮ็ดบ่ดินดอก
ใช่หรือเปล่า
เห็นบ่ของไต บอกงูเนี่ยนั่นไตไปตองเออ
โอ้อ้วนแฮะ
งู
พุ่นน่ะ
ถึงเรื่องข้ามก็ออกไปนำกันนะครับ
ไปเก็บสองหมูแล้ว
อืม
เอาสี่ดอกคือเก่า กำลังเนาะ
กำลังเริ่มแล้วเพราะว่า ความชื้นเพิ่นได้ที่แล้ว
ถึงเวลาเห็ดออกแล้ว
ถึงเวลาแล้วเต็มฤดูกาลนะมัน ออกมานำฟังหองครับ สองนี่ซะเนาะหัวหักดอกหน่อย
เก็บแบบแม่บ่เห็นได้นี่
ไม่จับถือว่าล่ะ
สาวเลยเดี๋ยวซะเนาะ ออกมูใหญ่เลยเนาะ
อืม กำลังเพิ่นเริ่มนี่ดอกน้อยเพิ่นยังเห็นหลายอยู่
โอ้โหโอ้โห
พี่น้องเก็บก่อนแล้ว โอ้ยดอกนั่นพระล้านเหยียบบ่พี่น้องเขาบ่
มาหลั่นเอามาก่อนหมู
ห้อยพี่น้องเขาเก็บไว้เด้ พี่น้องเขาบืนขึ้นมา
ยังใส่งานไหนอยู่
โอ้ท้องคอ
อยู่เขาบ่บ่
เอาเขาบ่จัก
โอ้
เอาเดี๋ยวบ่โอ้เหยียบดอกน้อยเด้อสนุก โอ้ย
โอ้ท้องหัวออกออกโอ้ยใครหน้าใครตาเลยเนาะ
ได้เวลา ได้เวลาสรรหารเสาแล้ว
อุ้ยอุ้ยทั้งหุ่นเป็นแดงๆเลย
อุ้ย กำลังออกกำลังออก
เฮ้ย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 
พี่น้องเขาก็เอาไปอยู่แต่ว่าเอาบ่เบิด
เห็นทางเนาะ
เมื่อวานเนาะสนุกห้อยตัดขา
ห้อยตัดขาไม่แต่ พี่น้องยูทูบแล้ว พี่น้องที่บ้านไม่มาตัดขาดอกคนเอาเบิด
นี่ห้อยตัดขา ดำแล้วไหม งามแฮะ
พี่ อืม
อุ้ย
อุ้ยกัดเก็บแห้ง
เปียกบินหลายคักที
โอ้ย
ดอกไงจังโอ้ย
งามแห้ง
งามคัก
น่าเตรียมไก่ตื่นหยบเลย
เผือกก็น้อยครับ
กันเนาะ
ย้ายไปพุ่น
อุ้ยขาถอนงามค่ะ
ขายาวนะ ยังหลักจอก
โอ้หักสั
แข็งดีป่ะ
แข็ง
อืม
ฝ่าหัวแล้วน้องบ้านเนาะ
ออกมาอีกแล้วสองตกแบบนี้ข้างไต่ก็มีเจ้า
เห็นอยู่เห็นอยู่ เอาก่อน อุ้ย
ยัง
นี่คือ
ยังหมดมือ
เห็น อืม อุ้ยก็พอจะอีหยังดอกนี่
โอ้ย
แม่อีหยัง
โอ้ยกบกบ
กบไปเนี่ย
<laughs> กบป่า
กบบ้านน้ากบบ้านหนาเนี่ย
กบป่ากบผู้เนาะ
โอ้ยงามค่ะ
ขา ถึงกระจรครับ
ไปเห็ดเป็นเห็ดรวมๆนี่เสียบคักละมาเนาะ
นี่ครับ
โอ้ท่านไปหอดคู่ไม้บ่เนาะบ่าวเอ้ยฝากคือห้องแห้งแท้
ฝนสิตกก่อน
แม่น คันตกฝาห้องก็บ่สามารถที่คลิปได้เนาะ
นี่ครับว่าคู่มือนี้อันตรายแห้งครับ
อืมดอกจำจะกระตาเบิ่งนี่ อืมพออยู่นี่หาใครงามเลยจ้ะ โอ้ แต่ว่าห้องพี่น้องเขาเคลียร์เอาแบบแตกแตนเลย
นี่เรียบร้อยเนาะ
นี่แหละ อืม
อู้
ท่านสามีก็เอาสามีแหละ เอาไว้เป็นบานหม้อเป็น
เอา
งะขึ้น
นี่ไข่น้อยหนึ่งพวกไว้เนี่ย เขาห้องมองหันก็โอ้ยพี่น้องเคลียร์คอนบัด
โอ้ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดใหม่เนาะ
เห็นครับ
โอ้ยจะรุดไว้เอง ส่วนค่อย
แดงสองดอกครับ สนุกกับพอเห็ดนี่ครับ เดี๋ยวไปหาสนุก ดอกหน่อยก็ล่างออกนี่ อย่างนี้เชื่อ หากไม่น้อยครับ
โอ้ย
พอแล้วครับปันนี้เป็นหมูเลย
แดงสัตว์เลย
เห็ดผึ่งแดงครับ โอ้แดงขาลายครับ
โอ้ยงามไหม้
โอ หลายไปเลยครับ เนาะ
ของหลังเราก็ยังมีอยู่เด้อจ้ะ
เป็นแดงไปเลยครับเท่งคุณครับ โอ้ เสียงรถพี่น้องมาแล้ว แล้วพอแล้ว
นำหนูเด้อนำเป็นละงอกแล้วหนูจะให้ผงแดงสลายเอง
เป็นหมูเป็นหมูไปเลยเนาะ
นี่ โอ้พี่น้องก็ไล่ผู้ไต่ก็ไล่เนาะ
นี่ ผู้เป็นไต่เฮ็ดละโงกที่ มองในไล่
ไล่ก็สาม ไอ้ผงแดงนี่
ดอกเมา
อุ้ยพี่ ตอนนี้น้องเลย
อย่างนี้ กำลังขึ้นมา เอาอยู่
มองเปิดมองก็
เดี๋ยวไปตัว
มอง เอา เกิดฟอเนี่ยฟอดอกหนึ่ง มา โอ้ยดึงใหญ่แค่นั้นรุด เออหากไม่นอนที่หลายเลย เห็นอยู่บ่
อืม
ลุกก่อนลุกก่อน
เก็บเก็บ
โอ้ยตัวนี้งามไหมครับ
นี่
เก็บไว้แห้งไว้เด้อจ้ะพี่น้อง เพราะรถเสียดาย
นี่ครับ
ต้องคอยนำลงไปเนาะ
นี่
ยายไปจ้ะ โอ้ย ไม่ขึ้น
ตัดเลย
ถ้าจะได้ข้ามงานสิได้
อุ้ย
ตัดซุ่มสี่ซุ่มหาจังไดบ่ ของเสียอยู่ขาเด้
สองดอกนี่ พี่เอาพี่เอาดอกนี่
มันสิโผล่ใหม่เนาะ มันกำลังออกอีกเนาะ
แมนครับ เฮ้ยดอกดอกนี้ เห็นบ่ดอกน้อย
เห็นเห็น
ข้างกระตา โอ้
ทับมันเห็ดปีดเลยโอ้นี่ดอกหนึ่งบ้าว
เออแต่ว่าเห็นดอกนี้เพิ่นว่าเห็นอยู่
เอาเริ่มคนละดอกมาสั่ง กำลังออกเนาะโฮมนี่
แม่
ส่วนนี้
พกไว้อยู่ดอกน้อย
เอาเลยพี่เอาพี่ ถ้ามันก็เก็บมาหลายดอกเนี่ยอยู่เด้อหาในห้องมันคนบ่ออกเนาะ ไม่เป็นไรเอิญมาล้านมากนี่คือคนคนมา
พกไว้
ในคลิปนี้ บ่ได้มีเห็ดทุกดอกที่เขาเก็บเนาะ
แม่นครับ
ทายแน่ไว้ทายแน่น่าจะยิงพอพี่น้องเขาหลายๆนี่สนุกนี่บ่ได้เก็บบ่ได้ทายเนาะเก็บดึงเอาเลยจ้ะ
แม่น มันจะเก็บอะไรครับ
ผมท่านน่ะพี่น้องที่เสียงดังอยู่
น้องมาเลาะกันแล้ว
ยามห้องแล้วบ่ ฟอแล้วตัว
เฮ็ดไปเฮ็ดมันเนาะ
เสียงสี่เลยนี่บ่าว
แมงซี่มันคือดอกงาม ฝนมาแล้วขนมมัน
คือเขามาแล้ว
ปอกแปกปอกแปกมาแล้ว
โอ้ยพี่น่ะดอกน้อยเพิ่น
โอ้ยดอกหน่อยกำลังขึ้นไปซูมไปซูม
กำลังพอเห็ดโอ้ย ฝ่าโตให้เก็บเห็ดก่อน ผมนี่ไม่ยามไปหรอกมันได้เกิดเนาะ
กำลัง
หลังพูคิด
ฝนก็ตกมาเด้อครับท่าน
ตกมาโลดมันจะฟ้าบ่ห้อง
โอ้ยขา
โอ้ ตาเพิ่น
ล่างออกเนาะ
แม่นจ้ะ มันแดงขาวอย่างบ่
ออกซ้ำกัน
แต่ละมือเพิ่น
เชื่องไว้จัก
โอ้
อืม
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 หอมแห้งอู้ แม่
ขาก็หอกมา
นี่ที่ล่ะ
ตัดขัดขึ้นเด้
บ่
สิหัวหลุด
ไม่ได้ขาเพิ่นตัว ขาเหนียวเหนียวได้นั่นบ่
อืม เอาเบิ่ง เฮ็ดกระเพาะฝนกระตกไป
อืม หลายดอกอยู่เนาะ
แม่
โอ้ดอกหน่อยเพิ่นแล้วเอ้ยเพิ่น โอ้ยเหมือนได้บานเราเอ้ย
ครับครับดอกหน่อยมันออกมาเลยนี่เพราะว่า โอ้
มันสิเก็บสาเด้อจะเฮ็ด
มาแห้งเด้อครับ
หมื่นแห้งในคันถือฝนแนวนี้
แม่น อันนั้นอันคลิปบ่ยาวก็แสดงว่าฝนตกแห้งเด้อครับ
เฮ็ดแห้ง เจ้าเด้อฝนเอ้ย เก็บบริทายแบบหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ฝนแห้งแห้ง
เปียกเบิด
อีหลี
ฝนตกแห้งเด้อครับ มาล้านก็สิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งแต่จุ่มนี่เด้อครับแต่ว่าเห็นหลายอยู่เนาะ
แม่นจ้ะ สายมือเดียวเด้อแต่มือนึงเอาไปตองกัง <laughs> กังกล่องให้มาล้านนะ
นี่ครับ
อ่า
ของงามไหมครับ
โอ้โหน่าจ้ะ แต่ไปตองเนาะ
มันมันโพ มืออื่นไปโพอยู่แล้ว
อีกสองหนึ่ง
นั่นนี่แต่ตองฉันต้องเปิดขึ้นนะครับ เห็นบ่เห็นมันก็เรียกขาว เสือมัน
โอ้ออกไปเรื่อยๆ โอ้ดอกน้อยเพิ่น รอบนี้ออกแบบอลังการแห่งเด้อกันนี่เนาะ
แม่น
เพราะว่าเขาพอ ทุกคมแล้วก็ออกเป็นหมู่เนาะ
แต่ว่าเพิ่นสอดมันเบิดเนาะ
แม่นจ้ะ
ดอกน้อยเพิ่นก็ยังเห็นอยู่ครับ
มาซ้อนดอกเลยเมื่อเนาะ
แม่น
เพราะว่า
ฝ่ามืดมาอีกแล้วครับ
เหมือนไม่อีกแล้วจ้ะ เปียกแห้งเลย ฝากไปหาอาบน้ำซะผมเนาะ
ตก รอบว่างหันก็ให้แดดแห้งนะ
แม่นจ้ะ เราจะไปเบิ่งผลงานเฮาเนาะ
แม่นครับ ครับได้เวลาพาพี่พาน้องมาบ้านนะครับ ฝนก็ตกแห้งขนาดครับมื้อนี้ตกสองรอบเลย พาพี่พาน้องเมื่อบ้านนะครับเดี๋ยวมาเบิ่งยอดเห็ดที่เฮาได้เฮาหมานมื้อนี้ครับ ครับนี่ผลงานของเฮามื้อนี้ครับ
หมานสุดๆเนาะส่วนให้ญ่สิเป็นมีแต่เห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะบ้านเนาะ
โอ ย หลักๆก็เป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายแหละครับ
รอบนี้ออกแบบอลังการอีหลีจ้ะไปห่มไหนบ่ผิดหวังเนาะแล้วก็ดอกน้อยหลายแห้งจ้ะ
แม่นครับ
แต่ว่าคันพี่น้องเฮาบ่เคลียร์ก็สิได้เก็บไปหลายมื้อเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับก็สิได้เก็บไปเรื่อยๆครับเพราะว่าเพิ่นมีดอกน้อยดอกใหญ่มีหลายรุ่นเนาะ
แม่นจ้ะแต่ว่าคันเป็นดอกรุ่นนี้เบิดนี่กะตาเฮานี่บ่พอใส่เนาะเพราะว่าดอกเพิ่น
โอ้ย ดอก
ซ้ำนี่ซ้ำสองข้อมือนี่หลายเนาะบ้านเนาะ
แม่นครับ
หมานแบบอลังการคือเก่าเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเห็ดเห็ดละโงกเขาก็ได้อยู่เนาะ
เห็ดละโงกก็ได้เห็ดละโงกเหลืองหมู่นึงแล้วก็เป็นเห็ด
เห็ดละโงกเหลืองหมู่หนึ่งเห็ดละโงกขาวเนาะ
แม่นเห็ดละโงกขาวนี่เป็นไข่เนาะ
เป็นไข่ครับ
ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะได้ได้ได้แกงเนาะเห็ดละโงกเฮาก็ได้เนาะ
โอ้ได้แกงอยู่
แต่ว่าส่วนใหญ่หลักๆเลยคือเป็นเห็ดผึ้งแดงขาลายเนาะ
แม่นครับ
เพราะว่าโซนนี้เพิ่นบ่ทันได้ออกเนาะปลาลางของสังหอมนี่ออกแล้วรอบนึงแต่ว่าออกบ่ทันได้คักเนาะ
แม่นครับ แม่น
แต่ว่ารอบนี้ซะเนาะว่าคักแฮงล่ะจ้ะเพราะว่ายามไปได้ก็พอเนาะล่ะเนาะ
แม่นถ้าฝนบ่ตกมาใส่นี่แฮ่งสิคักเด้ซะเนาะ
แม่นถ้าฝนบ่ตกมาใส่เฮาก็สิได้รอไปอีกหลายโซนอยู่เนาะ
แม่นครับ
อันนี้เฮาก็เข้าแค่สองโซนเนาะ
แม่น
ประมาณอลังการงานสร้างคือเก่าเด้อจ้ะ
ครับชื่นชอบคลิปนี้จังไดก็ฝากพี่ฝากน้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวลานนำแน่ กดกระดิ่งเพื่อจะได้รับคลิปใหม่ๆจากบ่าวลานครับ
จ้ามาแล้วท่านน้องก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อจ้ะทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ทุกการติดตามรับชมจ้าขอบคุณความรักความเมตตาจากพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาหลายเด้อจ้ะแล้วพอกันคลิปใหม่จ้าคลิปนี้มาลานสนองลาไปก่อนจ้า
สวัสดีครับ
สวัสดีจ้าพอกันคลิปใหม่จ้าบาลาน สี่ลูกอยู่เลย
โอ้ยบ่อยู่แล้วตาหน่วยใหญ่เด้
ตานี่ตานี่หน่วยใหญ่เด้อจ้ะแต่ว่าเนี่ยมึงอาจจะบ่ใหญ่เนาะ
โอ้ย แม่นครับ
ไปจ้ะกลับบ้านกันเนาะ
ไปครับกลับบ้านครับ